เว้าถึงยาเพิ่น
ว่าง่ายๆครับพ่อน้องปาจินนี่ชื่อเอ๊ะ
เออซื้อเอ
ชื่อเอะ
ปู่ย่าเด้
ปูญานะปูโพ
ปู่โพแล้ว
ปูโพญาญา
ย่าย่า
โดย
โอ
เกิดอยู่โรงพ้ยาบาลใดดิ
น้องประจินโรงพยาบาลปทุมธานี
โรงพยาบาลปทุมธานี
โดยโดย
เรื่องเลยเนาะ ตอนตอน
ปู่โพ
ตอนน้องพากันพักอยู่ใช้ตอนนั้น
ญา ญาเอะ ญาญาหยังก็
พักอยู่ปทุมเลยบ่
ก็มาอยู่อั่น ก็มาอยู่เฮือนยา
เพื่อนย่าอยู่ใช้น่ะ
เฮือนยาอยู่อั่นซอยวาสนา
ซอยวาสนา
ซอยวาสนา
เขต
เขตใดเด้
เขตปทุมบ่
เขตบางบอนนั่นแหละแถว
โอ
เขตบางบอน
บางบอน้นั่นแหละ
เขตบางบอน
แถวอันพระรามสองนั่นแหละว่าเพิ่นว่าซอยซ้อยบ้านเขานั่น
โอ
อืม
ซอยวาสนา ลัง
แสดงว่าเจ้าจื้ออยู่เดือนเรานี่
จื้อหมดแล้วเฮือนน่ะ
แสดงว่าเราจื้อเราจื้อเราต้องหาพ่อแล้วเจอ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พ่อแม่น้อยบัดสุขุสุคนบัดสุหม่องสุบอนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องแฝดนี่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมา อ่ากับทีมงานพี่น้องเนาะเบาลิแล้วก็เบาบอสพี่น้องเนาะก็มาหาทาง อ่าน้องปาจีนพี่น้องครั้งแรกที่พ่อแฝดเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีทางเบาบอสแล้วก็เบาโอลิและทีมงานละเพิ่นมาก่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้อ่าทางเบาลิเพิ่นชวนเบาลิเพิ่นพามามื้อนี้พี่น้องเนาะ ก็มายังบ่เห็นน้องเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นน่าจะไปทันได้มาแต่โรงเรียนว่าซั่นซะพี่น้องเนาะก็เห็นแต่แม่น้องปาจีนนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่เรือนอยู่ซ่านพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ฮู้ว่า ก็ น้องเพิ่นก็น่าจะมาแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็น่าจะอ่า น่าจะสิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เด้พี่น้อง อ่าพี่น้องสิบเอ็ดโมงกว่าๆหน่อยนึง ก็เพราะว่าประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งนี่เพิ่นก็สิ มาพี่น้องเนาะ ก็เลิกเรียนว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องก็มีแต่ว่า เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเนาะไป นี่เด้พี่น้องเนาะแต่ว่าพอแฟดก็ยังบ่ฮู้อ่าเรื่องราวปานใดพี่น้องตามเบิ่งในคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอแฟดก็ได้อ่าบ่ฮู้เท่าที่กับอ่า เอฟ ซี ฮู้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เราจะตามหาพ่อพ่อพี่น้อง
อันนี้เฮือนซานเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปก็หรือว่าไปสัมภาษณ์กับแม่ของน้องปาจีนกันเลยพี่น้องเนาะ
อ่าหรือว่า นี่เด้พี่น้องในกระท่อมในกระต๊อบก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปพ่อแพทย์
เอ้าสบายดีแน่สบายดีแน่
ไปดี
โดยโดยโดย
มาหาน้องปาจีนมันแต่ว่าบ่เห็นเพิ่น
โดย โดย
ไปเดี๋ยวเขาไปหาแม่เราเลยเป็น
ไปไปไป ถามเรื่องราวเลยเนาะหรือว่าเป็นจังใดพี่น้องพอแฟดข้างคาใจอยู่พี่น้องเอ้ยจังใดคือว่าน้องปลาจีน ลูกครึ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่น้องที่เข้าไปถามให้หายของใจกันพี่น้องเอ้ยไป เลยเลยเลยสบายดี
สบายดีสบายดีอีกทีหนึงได้ไหม
สบายดีสบายด
เ
อ่าเนาะ
ี
ลย
ก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามชื่ออีกเพราะว่าผู้ที่เข้ามาใหม่เพิ่นบ่ทันรู้
โดยแม่ชื่อว่าจังไดเนาะนี่
เนาะ
ซื้อแม่วัน
แม่วัน
โดย
ตอนนี้อาศัยอยู่กับไผแม่
อาศัยอยู่กับน้องปลาจีนกับปัน พ่อเพิ่น
อ๋อกับพ่อเพิ่น
โดย
อาศัยอยู่เรือนหลังนี้บ่
โดย
อืมอยู่กันสามคน
ใช่อยู่
อยู่กันสามคน
พ่อเลี้ยงน้องปลาจีนเนาะ
เออ
โดยพ่อเลี้ยง
โอ้ก็คือเป็นจังไดคือว่าน้องปลาจีนลูกครึ่งนี่ลูกครึ่งทางไหนแม่ก็ขออนุญาตถามตืมเนาะ
ลูกครึ่งทั้งไทยพุ่นแหละ
โอ้เป็นลูกครึ่งทางไทย
โดย
คือพ่อเพิ่นเป็นไทย
พ่อเพิ่นเป็นไทย
พ่อเป็นไทย
อืมก็ได้ชื่อปลาจีนบ่
โดยซื้อปลาจีนน่ะแม่นและตั้งซื้อเอง
อืม
ซื้อโค้งกับไผน่ะ
บ่ได้โค้งก็ไปแหละ
คิดมักแหละ
ขึ้นมากแล้วก็ตั้งเอง
โอ้จังไหนคือว่าไปพบไปพ้อกับอัน ตอนนั้นก็อยู่ทางไทยพ่อเพิ่นน่ะพ่อพ่อกับพ่อเพิ่นอยู่ไทยน่ะ
ไปพบไปพ้อตะกี้น่ะไปทำงานเมืองไทย
อืมโดย ไปทำงานแหละ ได้จีบได้โอ้ได้ล้มกันนี่บ่
ได้จีบได้โอ้ได้ล่มกันนี่แหละแล้วก็มักฮักกันนี่แหละ
โอ้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันดนแต่บ่แม่
ก็บ่ก็บ่ได้ด้นแหละ ก็ได้น้องปลาจีนนี่แหละก็บ่ได้ด้น
อืมก็บ่ได้ดนปานใดเนาะ
โดย
ได้
หรือว่าได้น้องบาจีนแล้วก็เลิกกัน
โดย
อืม
เออเป็นจั่งใดกันอยากคิดอยากตามหาพ่อของน้องปลาจีนอยู่บ่แบบว่าลางเทื่อ เพิ่นเกิดอยู่พุ่นแล้วมีใบเกิดอิหยังเพิ่นเก็บไว้เพิ่นค้นได้ดอกทะเบียนเนาะ
อยากให้ แม่น
อยู่ไทยและล่ะให้ อนาคตของน้องเป็นคนไทยแบบนี้นะ
อืม
หรือว่าบ่คิดบ่ บ่คิดสิตามหาบ่
ก็อยากก็คิดอยู่ โดย
โดย
คือจะหาพ่อเพิ่นได้
โดย
ก็อยากให้ น้องเพิ่นได้รู้จักพ่อที่แท้จริงเนาะ
โดย
อ่าพ่อที่ให้กำเนิดว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เจ้าฮู้ชื่อพ่อแล้วบ่
ก็ฮู้แต่ชื่อลิ้นนั่นแหละชื่อจริงเขาก็บ่ได้ฮู้และนามสกุลเขายังก็ข้อยยังบ่ฮู้
ชื่อชื่อจริงชื่อลิ้นจะได้นะ
อ๋อ
ชื่อเอ
ชื่อเอ
เอเอ
เอะ พ่อเอะ
พ่อเอ
เนาะ
พ่อเอะ
ถ้ามีลูกเป็นคนลาว
โดย
อายุประมาณสิบสองปี
อืม
แต่แต่ย้อนกลับไป
โดย
ว่าซั่นซะ ก็ เป็นคนสะหวันนะเขต
โดย
ก็ตื่นตัวเนาะ
โดยโดยพ่อเอะ ตอนนั้นนี่ไปเฮ็ดงานอยู่ไสแม่
เฮ็ดงานอยู่พระรามสอง
พระรามสองเนาะ
โดย
อืม
พระรามสองก็เขตบางบอนนั่นแหละ
โดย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 
เวลานั่งกินข้าวนี่นั่งกินอยู่ไสเรือนก็บ่มีเนาะ
เวลานี่ขึ้นไปขึ้นกินอยู่เทิงหมดแล้ว
กิน
บ่มืดบ่น่ะ
ก็บ่ได้มื้อแล้วเนี่ยก็ไผ่นี่แหละซอง
กินอยู่ว่างนอนเลย
อืม
กินอยู่วางนอนแล้วกินนี่นี่แหละ
ว่างเดียวกัน
อืม
โดย
กับว่างนอนกินข้าวนะมันก็
มันเยอะก็บ่นอนเลย้แหละ
โอ ผ้าเพิ่นนี่ก็ผ้านี่เนาะคันได้ผ้ากระจาดนี่ก็คือสิดีกว่านี้เนาะ
แม่นดีได้บ่โอ แต่ว่าเป็นผ้าแบบเพิ่นเอาแนบแก๊สเนาะผ้ากล่องเป็นแก๊ส
อันนี้ผ้ากอง
เป็นไดพ่อ
อันกระดาษ
แก๊กๆกันเถอะ
เพิ่นนี่ยังบ่ได้มีโครงการสิเฮ็ดใหม่บ่เรือน
ก็บ่มีแล้วบ่มีเงินมีคำเฮ็ดใหม่ดินก็ยังสิบุกก็ยังบ่มีเพิ่นสิมาวงการสิมาเฮ็ดเรือนใหม่บ่บ่มีแล้ว
อ๋อ ดินอาศัยอยู่ตอนนี้เป็นดินของไผแม่
ดินอาศัยตอนนี้น่ะบ่ดินของหน้าไผ่
อ๋อ
หน้าไผ่น่ะเมียของหลาบ่าว
โอ้ แต่อาศัยอยู่นำเพิ่นก่อน
อาศัยอยู่นำเพิ่นก่อนแล้วเพิ่นก็ตายแหละทั้งผัวทั้งเมียแล้วเหลือแต่ลูก
โอ
อ๋อ้
เดี๋ยวเฮือนเพิ่นก็เหลือแต่ลูกเหลือแต่หลาน เพิ่นก็ตายแล้วเพิ่นก็บวชเด้เพิ่นก็บวชเป็นแม่ขาวแล้วเพิ่นก็ตายอยู่ในวัดนี่แล้ว
อ๋อ
อันเมียเพิ่นนั่น
ผัว ผัวเพิ่นเสียแล้วเพิ่นละบวชเพิ่นว่า
เพิ่นละบวช
โดยโดย
บวชแล้วก็ฮักกับฮักก็ตายมาได้สองสามปีนี่แหละ คุณขาวน่ะคุณขาวหวาซื่อเพิ่นน่ะ
อืม โดย
เพิ่นก็ตายแหละเพิ่นก็อยู่ในวัดนี่แหละธาตุเพิ่นก็
อืมโดยเนาะเราก็เสียใจนำเด้เนาะ
เหลือเหลือแต่ลูกเพิ่น
แม่ตู้คือบ่เอาซื้อเตียงซื้อหยังมาไว้นั่งกินข้าวอยู่อยู่นอกนี่
บ่มีเงินพอสิได้ซื้อเตียงนี่แหละเนาะ
โดยโดย
โดย
อ๋อ
แต่ว่า ถามเรื่องข้าวน้ำก่อนหมอบอดเนาะข้าวน้ำจำปานี่กุ้มอยู่กุ้มกินบ่เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
ก็บ่ได้กุ้มอยู่กุ้มกินและซื้อข้าวโลข้าวป๋องกินบ่ได้มีไร่มีนาเฮ็ดมีแต่รับจ้างกิน
อ๋อ แล้วก็ซื้อเขาอ่
โดย
รับจ้างไปมื้อๆนี่เนาะ
า
แล้วรับจ้างไป
รับจ้างเฮ็ดหยังล่ะแต่ละมื้อน่ะแม่
รับจ้างน่ะคือว่ายามหน้ายามพ้นนี่ก็ ไปดำนารับจ้าง
โอ้ไปดำนารับจ้าง
โดย
ซุมื้อนี้อาชีพพ่อเพิ่นน่ะไปเฮ็ดหยังซะหลักๆแน่นี่
คัน หลักๆน่ะก็อาชีพนะเป็นกรรมกรไปผสมปูน
อืม
เป็นกรรมกรบ่แม่นเป็นช่างได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เป็นช่างเป็นกรรมกร
โดย
เป็นแรงงานมื้อละสี่ห้าสิบนั่นบ่
ไปผสมปูน โดย
พอได้มาซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ
ซื้อข้าวซื้อน้ำ
บ่ได้มันมีเงินมาให้น้องปลาจีนไปโรงเรียนเนาะ
โดย
อืม
คือว่าพ่อเลี้ยงเพิ่นนี่ก็แพงน้องปลาจีนเด้นี่เนาะ
เนาะพ่อเลี้ยงน่ะแพงพ่อเลี้ยงน่ะ
โอ
บ่ได้ค่ะบ่บ่ได้เคยตีลูกดอกแพงได้
้ โอ
พ่อเลี้ยง้ก็แพง
เออ
โดย
แต่เรามาลำบากใจนำบ่อนที่นอนนอนว่างเดียวกันอีกอย่างน้องเพิ่นก็เป็นสาวแล้วเนาะ
โดย
ใหญ่เติบแล้วเนาะ
สิบสองปี
โอ้ สองปีแล้วได้
แต่ว่า หากระจงกระจาดเฮือนเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะอาศัยอยู่ก่อนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อา เรื่องราวก็เห็นแล้วก็เศร้าใจอยู่ดอก
อืม
โดย
ที่ดินที่รอนก็ยังบ่มีว่าซั่นซะ
บ่มี
เนาะพี่น้อง
ข้าวน้ำซ้ำปลาได้กินกับหยังแต่ละมื้อ
น้ำซ้ำปลาแล้วก็หากินแหล้ว หาขุดกระป
อืมู
หาเขียดหาหน่อไม้มีเท่านั้นแหละบ้านเฮาหาได้อยู่ในกินก็ได้
โดยโดย
อ๋อ
แนวอื่นก็บ่มีแหละ
พอได้มากินเลี้ยงชีพไปมื้อๆเนาะ
พอได้กินเลี้ยงสิไปมื้อๆ
เลย โอ้น้องปลาจีนยังบ่มาเนาะ
กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกินโดยยังบ่ทันเลิกใด
แล้วบ่คิดอยากแบบสมมุติว่า ลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทำงานอยู่ไทยนี่บ่ได้คิดบ่ ทางแม่นี่
ทั้งแม่น่ะก็ก็คิดอยู่อยากไปอยู่
อืม
ประท้วงลูกเนาะ
เอาไปทั้ง
ก็ห่วงลูก
แม่นเอาไปทั้งลูกไปหมด
ลูกทั้งพ่อเบิดสามคน
ไปแล้วลูกแล้วมาแล้วพ่อก็พ่อพ่อแบบบ่อยากไป
สามแบบนี้นะ
พ่อน่ะบ่อยากไปพ่อบ่อยากว่าอยากหากินอยู่แถวบ้านเฮานี่เพิ่นว่า
อ๋อ
พ่อเป็นคนบ้านอันนี้บ่พ่อ
อ๋อ
พ่อน่ะคนปากซอง
โอ้เพราะว่าอยู่กันมาจักจักปีแล้วกับพ่อน่ะ
พ่อน้านี่เนาะ
แม่นกับพ่อนั่น
พ่อหน้าเนี่ยบ่อยู่กันมาก็ได้ห้าหกปีได้แหละ
โอ้ก็เนื่องจากแบบนี้หั้นนะแบบว่าเฮาหากันมาอยู่กันมาก็หลายปีเติบแล้วแบบชีวิตเฮาก็ยังบ่ได้อั่นแบบ
โดย
ก้าวหน้าขึ้นหลายว่าซั่นซะเนาะ
โดยบ่ได้ก้าวหน้าและก็เท่าเก่านี่แหละ
แม่น แต่ว่าอยากบ่เพิ่นแนะนำลงไปทำงานอยู่ไทยหลายๆก็อาจจะดีกว่านี้เนาะ
เราก็จะก็ดีกว่านี้อยู่
แม่นแต่ว่าถ้าอยากลงอยู่พุ่นแบบว่าทางทีมงานเฮาก็ พอสิ แนะนำทางงานการก็พอสินั่นอยู่เนาะบ่บ่เนาะเพราะว่า อ่า
เอฟ ซี เพิ่นติดต่อมาบ่
เอฟซีเพิ่นก็ติดต่อมาอยู่เพิ่นก็อยากให้ไปช่วยเวียกช่วยงานหรือว่าเป็นชวน อ่าผลไม้บ่หรือว่าหยังก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เก็บหมากมงคุดบ่
แม่น เก็บมงคุดมงหยังบ่ถ้าว่าสิมาแล้วเพิ่นก็สิมารับเอาเลยหั้นนะ
หมากลำไยเนาะ
แบบนี้ แม่น ก็มีหลายอยู่
คำสิไปประท้วงน้องเด้
ไปเรียนอยู่พุ่นเด้
น้องอยู่นี่บ่
ก็น้องอันนี้น้องปลาจีนนี่แหละ
อ๋อไปเรียนนำกันหั้นนะสมมุติว่าไปสามคนแบบ พ่อกับแม่ก็เฮ็ดงานแบบนี้นะ
พ่อกับแม่ก็เฮ็ดนานเฮาก็ คือเว้าแหละเนาะเรียนภาษาเพิ่นมันก็บ่คือภาษาบ้านเฮา
อ๋อ
เฮาบ่เกิดก้าวเพิ่นอยู่พี่เพิ่นแม่นล่ะวะ
แม่นจักหน่อยได้ไปเฮียนเริ่มต้นใหม่แบบนี้บ่
เรียนเริ่มต้นใหม่ ก็สิเป็นแต่ภาษาไทยภาษาลาวเพิ่นบ่เป็น
<laughs> เออโดยโดยโดย
เอาเลย
สุดยอดเลย
สุดยอดจริงๆอืมแม่น
เนาะ พื้นไว้หนึ่งเข่าบ่นี่
โดยพื้นไว้หนึ่งเขาไปหามา
อ๋อได้ใช้นี่
หามาแต่ดง
เอารถหยังแก่มาแม่นเถอะ
อื ม
นี่แหละรถหาบนี่แหละนี่
อืม
อ๋อ
กันรถก็คือบ่าแบกมาเลย
หาบเอา
แบะบาหาไปเรื่อยในไม่คาดไง
โอ้
เฮ็ดตอง
แบบซีนซีนซีนแล้วก็หามา
โดย
เจ้าเอาเสือกมัดมัดมัดล่ะ
เสือกมัด
โอ้หามามือเด็กมือน้อยเนาะ
เสือกมัดแล้วก็หาบมาหาบมือมือละสองหาบสามหาบแล้วแต่
โอ้ย
น้ำในใช้เด้ซะแม่
น้ำในใส่กันนี่แหละนี่
เอาน้ำหลานบ่
ใส่น้ำกันนี่ เอาน้ำนอง
น้ำน้องอื
โดย
ม
สะดวกอยู่น้ำเนาะ
น้ำแล้วก็สะดวกอยู่นี่ใส่น้ำกันเลยแหละน้ำก็ได้
แต่กับพื้นกับไผน้ำเพิ่น
เสียค่าไฟน้ำเพิ่นบ่
ค่าฟืนค่าไฟก็ใช้นำเพิ่นเสียนำกันนั่นแหละกับน้อง
อ๋อ โดยโดยโดย
เฮ็ดไร่ไถนาก็เฮ็ดนำน้องเนาะ
ในใส่หน้าบ่บ่ได้เฮ็ดนะเขาก็เฮ็ดของเขา
น้องว่า อ่า
เพิ่นเฮ็ดนาบ่
เพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นน่ะ
แต่เจ้าบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
อืมแต่ว่าก็
เพิ่นก็เฮ็ดนา
ว่ายามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เคยไปช่วยเพิ่นอยู่เนาะ
ก็ไปอยู่ไปซอยเพิ่นน่ะ
เออไปดำไปหยังช่วยเพิ่นอยู่
ไปดำไปซอยเพิ่น
หน้าเพิ่นบ่หลายบ่
นาน่ะบ่นาใต้เพิ่นก็มีเฮ็ดนาแซงปะนาโคกนั่นก็มี
อืม ก็มีอยู่เนาะแต่ว่า
เฮ็ดมีเขาก็บ่ได้กุ้มกิน
อืมแสดงว่าหน้าบ่หลาย
นาน่ะหลายแต่หนี้หลายไปเอาข้าวเคี้ยวมาก่อน
โอ
ไปเอาเงินมาก่อนว่าบ่มันง่ายซะเอาเงินมากินแล้วค่อยยามข้าวขึ้นเล้าแล้วก็เอาข้าวให้เขาแล้วก็หมดบัดนี้นะ
้ ว่าไงบ่มีทุน
แล้วก็บ่มีทุนแล้ว บัดนี้ก็หมดแล้วก็บัดยามสิลงนาแล้วก็ไปเอาอีกนี่
เอาเทินมาเฮ็ดนาบ่
อ๋อ
เอาทุนมาซื้อกิน
อ๋อซื้อกินเนาะ
ซื้อกิน
ซื้อกินลงนาหั้นแหละมันต้องได้ใช้จ่าย
ซื้อกินลงนา
โดยโดยโดยนั่นก็ย่าเป็นครอบครัวของเพิ่นเนาะ
แม่นแหล้วของแนว
แล้วก็ครอบครัวของเพิ่
โดย
อ่า
น
เราก็บ่เว้าถึงย่าเพิ่น
ว่าง่ายๆครับพ่อน้องปาจินนี่ชื่อเอ๊ะ
เออซื้อเอ
ชื่อเอะ
ปู่ย่าเด้
ปู่ย่าน่ะปู่โพ
ปู่โพแล้ว
ปู่โพย่าย่า
ย่าย่า
โดย
โอ
เกิดอยู่โรงพยาบาลใดดิ
้
น้องประจินโรงพยาบาลปทุมธานี
โรงพยาบาลปทุมธานี
โดยโดย
เรื่องเลยเนาะ ตอนตอน
ปู่โพ
ตอนน้องพากันพักอยู่ใช้ตอนนั้น
ย่า ย่าเอะ ย่าย่าหยังเกาะ
พักอยู่ปทุมเลยบ่
ก็มาอยู่อั่น ก็มาอยู่เฮือนย่า
เรือนย่าอยู่ใช้น่ะ
เฮือนย่าอยู่อั่นซอยวาสนา
ซอยวาสนา
ซอยวาสนา
เขต
เขตใดเด้
เขตปทุมบ่
เขตบางบอนนั่นแหละแถว
โอ
เขตบางบอน
บางบอน้นั่นแหละ
เขตบางบอน
แถวอันพระรามสองนั่นแหละว่าเพิ่นว่าซอยซ้อยบ้านเขานั่น
โอ
อืม
ซอยวาสนา ลัง
แสดงว่าเจ้าจื้ออยู่เรือนเรานี่
จื้อหมดแล้วเฮือนน่ะ
แสดงว่าเราจื้อเราจื้อเราต้องหาพ่อแล้วเจอคันจื้อ
แม
คันอยากหา
่ น
เออเขาเจ้าอยากหา
อยากแล้วหนีมาโดยที่บ่ได้อยากหานั่นติ
ก็บ่แม่นว่าจั่งซั้นแหละว่า เนาะ
แม่น
ว่าสิให้หาก็เออหาก็ ก็สิบอกลูกบอกเต้าอยู่หั้นแหละเนาะบ่เนาะ
แต่สมมุติน้องปลาจีน
จุลเพิ่นใหญ่ก็ได้
ไปเป็นแล้วเจ้าสิบอกเราจะบอกว่าพ่อเราอยู่บ่อนใด กล้าบอกบ่
ก็กล้าบอก
สมมุติว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเราอยากไปอาศัยพ่อเราแบบนี้นะไปอาศัยพ่อเราอยากให้ให้หาการหาการเฮ็ด
โดย
แบบนี้นะถึงว่าเราสิเป็นคนสัญชาติลาวก็ตาม แต่เราก็มีเชื้อสายลายร่องเป็นไทยเด้
แม่น แต่น้องเพิ่นก็สิได้รับรู้แบบ
อืม
พ่อที่ให้กำเนิดเนาะ
แม่
พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อที่จริงนี่แหละ ก็
บ่ได้คิดสิมีลูกอีกบ่
บ่ได้คิดแล้วเพราะว่าออกมาก็พาออก
เออผ่าเอาบ่
อ๋อ
พาออกได้
เอาไปกิน
น้องปจีนน่ะพาออกแล้วบ่ได้ออกกันทางอันเลยนะ
น้ำมันเลย
บ่ได้เกิดธรรมชาติเนาะ
บ่ได้เกิดธรรมชาติ
โดยก็เนื่องจากว่าบ่คิดก็คืออ่าฐานะครอบครัวก็ บ่ดีปานใดหั้นแหละเนาะแม่เนาะ
ฐานะครอบครัวก็บ่ดีปานใดบัดนี้บัดนี้เฮาก็ อายุเฮาก็หลายแล้ว
อายุหลายแล้วอ่ามีลูกสาวผู้เดียวก็ถือว่า
อืม แล้วจัก
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว อา
อายุเฮาก็หลายแล้วสิเอามาเพียงลูกบัดนี้
พี่น้องเอ้ย
แล้วบัดผัวอันนั่นเจ้าเด้
บ่น้อยใจบ่
ผัวเนาะอันผัวใหม่นะ
โดย
แล้วก็บ่ได้น้อยใจคือกัน
เพิ่นบ่ได้คิดอยากมีลูกเป็นของเจ้าของบ่
อืม
ก็เพิ่นก็บ่คิดได้เป็นหยังจะว่าคิดเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าอัน ข้อยนั่นพาเด้ เพิ่นคิดนะ
แล้ว อ๋อแปลว่า
ก็เพิ่นก็บ่คิดนี่ว่าอยากได้นะ
ไอ้ว่าผ้าออกนี่ประมาณ
ถ้าว่าถ้าว่าพระ
ผ้าออกนี่ต้องผ้าได้ประมาณสองสามคน
พาได้น่ะสองคน ก็ว่าคนที่สามที่สี่มันก็บ่อยากได้แล้ว
แม่นบ่
มันก็พาแต่บอนเดียวบอนเดียวอยู่ เพิ่นให้เขาพาลองลงในนี่เด้
อืม
อ๋อ
บ่ได้พาทั้งควงใดคนไทยเขาพาแบบนี้แต่คนลาวบ่ฮู้ว่าเขาพาทางใด แต่คนคนไทยเขาพาซื้อลงเลย
อืม หาซื้อลงเลย
คนคนไทยนะแต่คนลาวบ่จักว่าเขาพาทางนี้บ่ทาง
โดยๆ
ว่าไงเป็นครัว
สวงบ่ เออ
<laughs> เนาะ
โดย
เออ
คนลาวเพิ่นสิผ่านะผ่าทางขวาง
เออพาทางขวาทางนี้คนไทยเขาพาลงมานี่ซื้อมันเลย
อืม
อ่าไปอีกแล้วอันนั้นกันเนาะ
แม่นเราก็บ่รู้ในเรื่อง
เป็นตาย้านอีหลีเนาะ
เออแล้ว
การแพทย์ดอกเพิ่นผ่าก็เราก็บ่รู้เนาะ
ทางคนลาวเขาพาเนี่ยแต่บ่จัก แต่ว่าคนไทยนะเขาพาลงซื้อเลย
นั่นแหละ อ่าแล้ว
แล้วก็ก็คั่วออกมานะ
แล้วแต่สถานการณ์แล้วเพิ่นก็เนาะ
อืม
แม่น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 
อืม
แล้วแต่สถานการณ์
อากาศร้อนอีหลี
อันเด้หาก็เริ่ม
โอ้ย
หาก็เริ่มมาแล้วคนหนึ่ง
อืม
เริ่มมาแล้วแต่น้องปลาจีนยังบ่เห็นเนาะ
อืม ยังเผื่อเพิ่น
เพิ่นขี่รถหยังไปแม่
มื้อเช้านี่นั่นหมู่บ่ได้มาสู่เพิ่นย่างไป
โอ้โรงเรียนไกลเติบบ่นี่
ใช้รถรถถีบว่านั่นน่ะ
นี่ รถทีมเนี่ยนะได้กระเพแหละนี่รถทีม
มันห้างบ่จังบ่ขี่น่ะ
มันก็บ่ได้ห้างแต่มันเพนะ
เออนั่นแหละมันห้าง
<laughs> รถถีบมัน
แปลงไปค่าเดียวกับเพค่าเดียวกับเพอยู่เปะเวียดแปลงแฮง
แบบนั้นล่ะมันเขาเอิ้นว่ารถถีบห้างเทขี่บ่ได้แบบนั้นน่ะ
แม่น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 
เนาะ
เพิ่นพากันไปขี่มื้อนั้นแล้วพากันเพอีก
เพิ่น
เพิ่นเลยได้ย่างไป
แล้ว โดยพากัน
แม่น
แต่เก่าเพิ่นไปนำหมู่เพิ่นบ่
ย่างไป ไปกับหมู่
พากันย่าง
หมู่นุ่นเพิ่น
อ๋อ
ไปเนาะโรงเรียนบ่ได้ไกลปานใด
บ่ได้ใกล้นี่ในรัฐธงมานี่นะ
อ๋อ
ความท่งเดียว
โดยแต่ความธงเดียว
ก็ประมาณกิโลปลายเนาะ
โดย ความธงเดียวสองธงเลยสองธงก็ธงนี่แหละแล้วก็ฮอด
แม่น
โอ้เกือบสองโลพุ่นละสองธง
อืม
แม่น
โลปลาย
แม่น
เพิ่นย่างข้ามทุ่งไปเลย
คำว่าแดด
ย่างข้ามทุ่ง
โดย ย่างข้ามธงไปแล้วก็นี่แหละก็ย่างไปตามหนทางนี่แหละหนทางใหญ่เนี่ย
ขยันเลยเนาะ
บ่มีผู้แปลงให้บ่รถถีบน่ะ
ขยันได้บ่โอเป็นแนวนั้นเดะ
รถถีบนะ
อ่า
แต่พอแผนเฮียนตะกี้ก็ย่างไปแบบนี้นะถ้าได้ขี่รถถีบแม่นดีใจแฮง
บ่ได้แป้งแหละ อืม
พื้นแห้งบ่เจ้า
พื้นแฮงสมัยนะ
เอ้
สมัยบ่มีเนาะ
<laughs> แม
เด้อ่
น
อ้าวอยากอยากฟังวิทยุห่างยังบ่ได้ฟังรุ่นตะกี้นะ
แม
ให้พ่อเพิ่นแปลงให้เด้อล่ะถีบเด้อเพิ่
่น
เลย
นจังบ่ได้ย่างใครกว่าได้ย่างพาทงเนาะพ่อแพทย์
แม่น
ไกล
ก็แล้วแต่เพิ่นมักย่าง
เห็นใจอะพี่น้องเนาะ
อืมอ๋อเป็นได้จะให้เงินน้องปลาจีนลายปานใดไปโรงเรียนมานี่
แม่น
มื้อนี้บ่ได้ให้จักกีบแม่บ่มีมื้อนี้นะ
อื
อ๋อ
ม
แม่บ่มี
บ่ได้ให้จักกีบเลยบ่ได้ให้จักนี้เลยเนาะ
โดยแม่บ่มีเด้
บ่น่าเลยน้องปลาจีนจึงนานมาฮอดมานี่เนาะพ่อแพทย์เพิ่นย่างไป
แม
ย่าง
่นปกติขี่รถถีบจักรยาน
อันเด็กผู้ย่างกันนะฮะก็มาคนหนึ่งอะเด้
โอ้เพิ่นย่างคือกันเพิ่นก็
อันนี้ก็ย่างคือกัน
อ๋อ
อันนี้เขามอเพิ่นกันนะมสาม
โอ้
เขาก็ย่าง
น้องปจีนได้มาสองบ่
มน้องไปจินมสอง
สิบสองปี อยู่มสอง
แม่นถือว่า
สมควรนั่นเนาะ
สมควรเก่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเก่งอยู่
อ่า
เราเรียนตามวัยแล้วเด้
แม่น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 
สิพาน้องกินข้าวกับหยังมันน้องขึ้นมา
ยังบ่มีหยังกินเลยยังบ่ฮู้ว่าสิกินข้าวกับหยัง
โอ้โหสิกินข้าวกับหยังซ้ำพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นก็ตื่นมาไปแต่เช้าคุมื้อบ่
โดย มื้อตื่นมาก็ไปแต่เช้าคุมื้อ
อืม
ลุกนึ่งข้าวแต่สี่โมงแล้วก็ไปโลดห้าโมงแล้วก็ไปโลด
บ่ได้หนึ่งข้าว
นี่แหละนี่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 
โอ้
นึ่งใส่เตานี่บ่ได้ยากดอกนึ่งใส่เตา
ข้างเฮือนเลย
อ
เอา
ืม
จูไผขึ้นเอาฟืนดัง
พื้นดังบ่
อืม
ดังเตาบ่ได้ดังอัน
ง่ายอยู่เนาะ
ถ่าน
ง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
การนึ่งข้าวนึ่งน้ำก็ได้
เพิ่นใช้พื้นมันลุกไวเนาะ
แม
ใส่ฟืนแล้วก็ใส่เตาบ่คือตะกี้ตะกี้น่ะใส่ถ่าอันนั้นเพียงก็ใส่เคียง
่น แม่น
เคียงก็บ่ค่อยมีแล้วนี่นะ
บ่ค่อยใช้เนาะก็ยังมีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยใช้เอ้าจั่งใดทีมงาน
เขาบ่ค่อยใส่
เนาะ
น้องตุยนุยข่อยมาแล้วพุ
แม่น
ไปน้องไปหน่อย
อันเด้น้องเพิ่นนี่แหละเพื่อนเพิ่นนี่แหละ
โดยพี่น้อง
หลานบ่
น้องลูกของละบาเขาเป็นสารน้อง
อืมอ้าวบัดนี้เนาะ
อืม โดย
แต่ว่า
ก็ได้ยินความลับของแม่เพิ่นแล้วว่าเพิ่นยังจื้ออยู่
โดย โดย
ทางไปหาพ่อของน้องปาจิน แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิย้ายหนีแล้วหรือบ่เนาะ
แม่น แม
โดย่
น
ว่าเฮือนเพิ่นแท้ๆหรือว่าเฮือนเช่า
เพิ่นก็เฮือนเซาได้
อันแสดงว่าเพิ่นยันเพิ่นหนีแล้วป่านนี้
โอ้
ก็แนวเมื่อเขาก็สิเมื่ออยู่แถวบางแคพุ่นละบางแคก็บ่จักเด้หม้องเขาน่ะ
แม่น อ๋อเพราะว่าเราก็บ่ได้เคยเมือเนาะ
โดย
อ่ะเอาเป็นว่า
เออ
จะได้ฟังเรื่องราวพอสมควรเนาะ
แม่
แม่น
สรุปเลยเนาะ
แม่นเราก็ได้รู้
อ่ะสบายดีแม่ตู้เนาะ
เออสบายด
โดยข้อีมูลความจริงหลายเติบแล้วพี่น้องเนาะ
อ่าขอ ขอขอบใจที่เล่าให้ฟังเด้อ
จ้า
เออ
โดยโดย
โดย
สบายดี
พี่น้องเนาะ
สบายดีสบายดี
สู่ผู้สู่คน
เอ้าโอเคพี่น้องเนาะก็นี่แหละพี่น้องบ่อนที่ว่าแม่เพิ่นปูสาดปูหยังให้แต่เรานั่งก็ได้เป็นอ่าขี้ดินเลยพี่น้องเนาะ อ่าเนื่องจากบ่มีอ่าเตียงต่างนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าขออนุญาตอันเยื้องเบิ่งทางในได้ไหมเด้อ
โดยโดย
นี่เด้พี่น้องเนาะ อ่าบนอยู่บนเสา เพื่อนของน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกินน้ำก็กินอยู่ในนี่ละว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ย
ปูหน้าเพื่อนปูใส่ขี้ดิน
นี่แหละพี่น้องเนาะ
บ่อนนี้อาจเป็นบ่อนเพิ่น
ก็ถือว่า แม่ของเรากับพ่อสิฮู้เรื่องราวเกี่ยวกับอ่าพ่อของน้องปลาจีนหลายเติบอยู่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าเพิ่นสิตามหรือว่านั่นก็ก็น่าจะเห็นน่าจะรู้จักอยู่หรอกพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องราวก็ได้พุ่นเด้ อยู่ในกระต๊อบนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเรือนของน้องปลาจีนก็ได้ เอาโอเคพี่น้องจังใดก็พ่อแฝดก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะขอฝากกดไลค์กดตากด แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องในการทำคลิปคนละหนึ่งโป้พี่น้องเนาะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง